เพื่อนๆวันนี้ป๊าป๊าขับรถออกมากับสโหนด้วยแสงแดดบ้านเราที่จ้าซะเหลือเกินก็ทำให้ตาป๊าป๊าพร่ามัวได้ นี่ป๊าป๊าก็รู้สึกว่าสายตาจะสู้แสงไม่ไหว ทุกครั้งที่จ้องจอโทรศัพท์หรือจอคอมพิวเตอร์ หรือเจอแดดแรงๆ ตาป๊าป๊าก็จะมีการมัวพร่าได้ และทุกครั้งเวลาที่จ้องจอโทรศัพท์นานๆ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คคลิป ดูคลิป หรือการตัดต่อคลิป ซึ่งป๊าป๊าจะต้องอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์เป็นเวลานานๆ ทุกครั้งที่เงยหน้าขึ้นมา สายตาก็จะรู้สึกพร่า มัว แล้วก็มีภาพซ้อนได้ นี่วันนี้ป๊าป๊ามีตัวช่วยจะมาบอก ตัวนี้เลยเพื่อนๆ แว่นลูซีน เป็นแบรนด์แว่นตาแฟชั่นที่มีคุณสมบัติเด่นคือ เลนส์ที่เปลี่ยนสีตามความเข้มของแสงได้ และกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอดิจิตอลได้ แว่นตาน้ำหนักเบา ดีไซน์ทันสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้สายตาเพ่งหน้าจอเป็นเวลานานๆ เช่นนักเรียนหรือพนักงานออฟฟิศ มีการรับประกันหลังการขาย เช่นคืนเงินหรือส่งสินค้าใหม่ หากสินค้ามีปัญหาหรือเสียหาย แถมตัวแว่นก็ยังดูดี เพราะเป็นแว่นแฟชั่นนะเพื่อนๆ ใส่แล้วไม่รู้สึกว่าเราใส่แว่นสายตาหรืออย่างไร มันดูดีเพราะมันแว่นแฟชั่นนะ นี่ไง packaging สวยงามมาพร้อมกับผ้ากันเลนเช็ดเลนด้วยนะเพื่อนๆ และตัวแว่นตาเลนแว่นตาเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ ถ้าปกติจะเป็นสีขาวนะ แต่ถ้าเจอแสงจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ซึ่งจะสามารถกันแสง ยู วี และแสงสีฟ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใส่แล้วดูดีไม่เคอะเขินใส่ไปข้างนอกได้ ใส่ในออฟฟิศได้ ดูดีไหมเพื่อน นี่ไง สามารถใส่ไปไหนก็ได้ ลูซีน ปักตะกร้าแล้ว กดเลย